อ้าวได้เวลาไปเล่นแล้วพ่อบอก ได้เวลาออกไปเล่นกันแล้วเอาเลยไปเลยไปเลยออกไปเลยลูกเอาไปเลยไปเล่นที่ไหนก็ไปเลยไปไปไปลูกไป ไปช่วยหาแม่เฟิร์นกับยายดีฝ่าไปในป่ายัง
โอเคครับยาย
เดี๋ยวยายไปดูด้านนู้นไปไหม
ไม่ครับผมจะไปแยกไปดูทางนู้นก็ได้ครับ
ยังไม่ได้หาเลย ไปถ้างั้นไปเดี๋ยวยายไปด้านนี้เอง
เฮ้แถวนี้หาแม่ฟืนยากจริงๆเลยหนอนก็เยอะ ยายครับหนอนที่ผมบอกเต็มเลยครับยายช่วยหน่อย
อ้าวไหนไหนไหนอ้าวพ่อบอกไปเล่นตรงไหนมาลูกหนอนเต็มเลยตายแล้วอย่างนี้เดี๋ยวยายออกให้นะลูกนะเดี๋ยวต้องใช้ถุงมือจำเป็นลูก โดนโดยตรงไม่ได้ลูกเดี๋ยวยายคันนะลูกนะเว้ยขนลุกเว้ยไอพ่อบอกเอ้ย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 ขนลุกเว้ยพ่อบอกเอ้ย ว้ายขนลุก โอ้ยหมดแล้ว โดนนอน
ยายครับดูสิพ่อบอกเกายังเป็นแผลหมดแล้วเนี่ย เป็นพ่อหนอนคันไหมยาย
ดูสิคงจะใช่นั่นแหละเดี๋ยวไปพ่อบอกไปเดี๋ยวยายพาไปอาบน้ำเดี๋ยวทาแป้งให้นะลูกนะทายาคันไปเร็วไปสำหรับหมาไปเร็วๆอุ้ยซนจริงๆ อาบน้ำอาบน้ำ เดี๋ยวได้ไปใส่ยานะลูกนะได้หายคันนะ